สวัสดีครับพบกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายครับวันนี้เราเจอกันที่จังหวัดระยองครับจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดที่บริษัทครับแต่ว่ามาทำโอแล้วกันนะครับวันนี้ผมดูแลโครงการนี้นะครับ ที่ได้รับมอบหมายจากทางท่านเจ้าของโครงการให้มาดูแลในส่วนของโครงการนี้นะครับเป็นกระเบื้องคอนกรีตผิวเรียบครับซึ่งเกิดปัญหาการรั่วหลายๆบ้านนะครับโดยแต่ละบ้านแต่ละหลังนะครับแม้จะเป็นทาวน์เฮาส์แต่ปัญหาของบ้านรั่วแตกต่างกันออกไปเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปให้ดูครับว่า เกิดปัญหาอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราลองไปชมพร้อมๆกันครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือหลังคานะครับ ทาวน์เฮาส์ครับประเภทกระเบื้องคอนกรีตผิวเรียบนะครับเดี๋ยวผมอธิบายหน่อยครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ อันนี้มือผมเปิดนะครับเพราะผมทำงานนะครับ จากหลังคามาถึงประมาณแผ่นที่3เนี่ยนะครับจะเป็นตัวบ้านนะครับส่วนที่เกินไปคือแผ่นที่นอกบ้านอันนี้คือตอนเนี้ยปัญหาน้ำรั่วไปบริเวณ นะครับก็คือมุมบ้านตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับ ปัญหานะครับ ซึ่งถ้าดูตามรอยเราจะเห็นว่ามีช่างมา โค้ดน้ำยานะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมทำการรื้อแผ่นและแผ่นมีการร้าวผมก็เลยต้องปิดกลับไปแล้วก็ลงโค้ดน้ำยาอีกทีหนึ่งนะครับการโค้ดน้ำยาอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ให้เครดิตเลยนะครับ การโค้ดน้ำยาอุดร่องกันซึมอย่างนี้ผมให้เครดิตเดี๋ยวมาดูครับว่าทำไมผมให้เครดิตเลย โอกาสถ้าแผ่นองศามันได้โอกาสจะรั่วหรือว่ามีปัญหาเนี่ยมีครับแต่น้อยมากโอกาสที่มันจะรั่วร่องรอยต่อพวกเนี้ยกรณีองศามันได้หรือว่าน้ำมันล้นออกไปเนี่ยโอกาสน้อยมากเพราะว่าถ้ามันจะรั่วได้เนี่ยแปลว่าลิ้นหรือเดือยใต้ล่างต้องเกิดการแตกครับถึงจะเกิดการรั่วได้นะครับถ้าเรารื้อหรือว่าเราเจอว่ามันไม่ได้เกี่ยวครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปโค้ดน้ำยานะครับให้มันเปลืองน้ำยาให้มันเปลืองตังค์นะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นนะอันนี้ผมไม่ให้เครดิตนะครับ โอเคปัญหาบ้านหลังนี้นะครับ ครอบสันในตอนแรกที่ผมรื้อนะครับ อ๋อไม่ใช่ครอบข้างนะครับบริเวณเชิงชายมีการ ติดเทปกันซึมหรือว่าเทปวางก่อนไปแล้วนะครับซึ่งผมทำการรื้อเช็คแล้วปรากฏว่าทุกอย่างปกติรอยต่อนะครับพวกนี้ปกติครอบสันกลางปกติแต่เกิดปัญหาการรั่วซึมได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาไปให้ดูครับนี่ครับ ตามมาเลย ก็จะเวียนหัวหน่อย นะครับ นี่ครับ ระหว่าง สองบ้านนี้นะครับ ก็จะมีราง ตะเข้นะครับวิ่งผ่านนะครับ โดยบ้านของลูกค้าก็จะแบ่งกันตรงกลางตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เมื่อกี้ผม อธิบายว่า ผมเช็ค ครอบข้างเรียบร้อยแล้วครอบสันกลางเรียบร้อยแล้วรางน้ำเรียบร้อยแล้วเช็คแผ่นกระเบื้องเรียบร้อยแล้วไม่เกิดปัญหาการรั่วนะครับแต่ใต้ล่างนี่ก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับขึ้นไปตลอดแนวเนี่ยคือตัวบ้านนะที่เกิดปัญหาการรั่ว เกิดการน้ำรั่วครับ เกิดการน้ำรั่วครับซึ่งบอกแล้วครับว่าเช็คไปแล้วไม่มีการรั่วแต่เกิดการรั่วเดี๋ยววันนี้นะครับว่าปัญหามันไม่ได้มาจากตรงนี้เลยครับแต่มันมาจาก บ้านหลังนี้ครับ มันมีมาจากบ้านหลังที่ติดกันนี่แหละครับเดี๋ยวดูครับว่า มันรั่วมาจากบ้านหลังเพื่อนบ้านแล้วมันไปออกบ้านของลูกค้าเราได้ยังไงอธิบายครับว่านี่ครับเดี๋ยวผมถอยมาให้ดูระยะไกล นี่ครับ ตรงกึ่งกลางเนี่ยจะเป็นผนังของทั้งสองบ้านนะครับ บริเวณบ้านหลังนี้เกิดปัญหารางน้ำมีปัญหาครับเมื่อรางน้ำมีปัญหานะครับเป็นการรางน้ำ อุดตันนะครับ เมื่อรางน้ำมีปัญหากรณีที่น้ำมาเยอะๆครับน้ำจะเกิดการปะทะแล้วล้นออกไปเมื่อล้นออกไปนะครับน้ำจะคาบเกี่ยว นะครับระหว่างของรอยต่อบ้านเสร็จแล้วมันจะมีน้ำบางส่วนที่สามารถเกาะตามโครงเหล็กไปลงบ้านของลูกค้าผมได้นะครับทำให้เกิดปัญหาการรั่วเพราะฉะนั้นบ้านของลูกค้าผม มาซ่อม2ครั้งแล้วก็ยังเกิดปัญหาการรั่วอยู่นะครับวันนี้ก็เป็นการนะครับเก็บงานอย่าง 100% ปัญหาการรั่วของบ้านหลังนี้ก็จะหมดไปแล้วครับ ยังไงกันบ้างนะครับกับสาระวันนี้ครับหลังคาการรั่วนะครับของบ้านที่ใครหาไม่เจอนะครับแต่เราตรวจสอบแล้วพบว่ามันมาจากบ้านข้างๆนั่นเองนะครับซึ่งมาเป็นปัญหาจากรางน้ำแล้วล้น บริเวณรอยต่อและย้อยตามเหล็กไปลงของบ้านของลูกค้าผมวันนี้ผมก็จัดการให้เรียบร้อยครับและรับประกัน1 ปีครับโดยโครงการนี้ผมก็ได้รับการไว้วางใจให้มาดูแลนะครับโดยเราจะมีเรทราคาพิเศษให้กับทางท่านเจ้าของโครงการครับวันนี้ผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายสวัสดีครับ